ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่จันทบุรีนะคะ ส่วนโรงแรมที่เราได้วันนี้คือ โรงแรมอ่า บ้านแก้วโฮสเทลนะคะ ซึ่งมันน่าจะเปลี่ยนเป็นนิวบ้านแก้วเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน มีที่นั่งเล่นนะคะ ค่อนข้างใหญ่โตอยู่ ที่นั่งเล่นอ่ะ ก็โอเคอยู่นะ ด้านล่างเป็น reception นะคะ แล้วก็จะมีฟิตเนสด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องที่เราได้กันนะคะ เป็นชั้นสาม อุ้ย แต่อาจจะไม่มีลิฟต์นะคะ ก็จะลำบากหน่อย สำหรับคนที่ขนของเยอะๆ ดูแล้วคนพักค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนมากก็น่าจะเป็นพนักงานเป็นเซลล์ที่เขาเดินทางต่างจังหวัดกัน นี่ก็จะเป็นชั้นสามนะ อ่าฝั่งนี้ก็จะสว่างหน่อย ฝั่งนี้ทำไมมันมืดๆอ๋อ แสงไฟไม่เหมือนกันค่ะ นี่แสง warm ฝั่งนั้นมันคือแสงขาว เราได้เป็นห้องสามสองแปดนะคะ แทนแทนสามสองแปด เปิดเข้ามาก็จะมีทีวีค่ะ เจอเตียงเลยค่ะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากอะค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็น โต๊ะนั่งเล่นละกัน <laughs> นั่งทานข้าวก็ได้ ก็จะเป็นลักษณะแบบพลาสติกพลาสติกหน่อย ห้องน้ำค่ะ ไม่แยกโซน มีเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค ใช้ได้อยู่ ก็ สม อันนี้ ให้ ให้แปดแล้วกันค่ะสำหรับราคานี้ ตัวนี้คือราคา สี่ร้อย บาทนะคะ เดินมาแค่นี้เหงื่อเหงื่อท่วมเลย <laughs> ร้อนมากค่ะ เป็นคนเหงื่อออกเร็ว ที่นี่จะราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ค่อนข้างถูกเลยแหละ แล้วก็พื้นที่อะไรก็ไม่น่ากลัว ค่อนข้างที่จะอยู่ได้สบายอ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย